ครับผมก็ผมนายศักดิ์ชัยชัยชำนิ นายกอบตหนองไทรครับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่หลายหน่วยงานนะครับ เช่นทางพนักงานอำเภอ ทางปลัดอำเภอ ก็กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชน ในพื้นที่ครับรวมทั้งอบตหนองไทร ซึ่งดำเนินการ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ก็ได้ร่วมมือกัน ปลูกต้นไม้ ส่วนหนึ่งก็เพื่อการเฉลิมพระเกียรตินะครับ ของวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เมื่อได้ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้นี้ เพื่อ หวังว่าสักวันหนึ่งประชาชนในพื้นที่นะฮะได้ลดรายจ่ายได้ทำ นำพืชผักที่มาปลูก ที่ริมถนนก็จะได้ใช้จ่ายในครอบครัวครับก็ลดรายจ่ายในส่วนตรงนั้นครับ คิดว่าจะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ เมื่อมีโครงการนี้ก็ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ครับผมขอขอบคุณนะครับ ทุกๆฝ่ายครับที่ได้มาร่วมมือกันทำกิจกรรมในวันนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายมงคลชัยจำปาเงิน นักวิชาการที่ดินชำนาญการพิเศษสำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ได้มาร่วมโครงการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรม โครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ทาง นี้มีผลผู้คนรักกันและโปรเจกต์บีฟ โครงการ 1 ตำบล 1 ถนนกินได้ วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ ซึ่งมีหลายประเภท เพื่อ ขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบลถนนกินได้และทั้งสองโครงการนี้ครับ
ครับผม นายเฉลิมศักดิ์โกศลสารวัตรกำนันตำบลหนองไทรได้มาเป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ในการปลูกของ หนึ่งโครงการนี้ก็คือ จะมีระยะทางทั้งหมดประมาณ 300 เมตร โดยมีมะม่วงมี ต้นชะอม ต้นเสม็ดชุน ต้นออดิบ แล้วก็หลายๆพันธุ์ ก็ร่วมกันกับชาวบ้านปลูก ตามเส้นทางนี้ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับทั้ง 5 หมู่บ้าน รวมทั้งหมู่ที่ 1 บ้านหนองไทรที่เป็นหมู่บ้านหลักในการ มาปลูกกันในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่มนัสพรหมพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ก็ได้เป็น หมู่บ้านเป้าหมายครับ พื้นที่หมู่1หนองไทรเป็นถนนเส้นหนองไทรดอนว่าน พอดีวันนี้ก็ได้มีการปลูกต้นไม้ ของหมู่บ้าน โครงการ1หมู่บ้าน1ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน วันนี้ผมก็ได้มี ต้นไม้หลายชนิดมาปลูก มีหน่วยงานผู้นำหมู่บ้านได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ในนามของหมู่บ้าน หมู่หนึ่งผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับที่มาได้ร่วมงานในวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาร่วมกันปลูกต้นไม้ บริเวณถนนหมู่ที่1ตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินนะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากท่านกำนันท่านนายก ท่านผู้ใหญ่บ้านทำให้ เห็นถึงพลังความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านในตำบล ตอนนี้เราจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่คนมาร่วมมือกันแล้วก็มีความสามัคคีผลผลิตที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือมีความมั่นคงทางอาหารครับ